เทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนค่ะได้ร่วมกับชุมชน และองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนแถลงข่าวกำหนดการจัดงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียนประจำปี 2568 ที่พี่น้องชาวตำบลเจ็ดเสมียนได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้กว่า 100 ปี เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2568 ในเวลา 13:30 นาทีที่ห้องประชุมชั้น 1 สำนักงานเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายเทวันห่วงตระกูล นายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียน เป็นประธานในการจัดการแถลงข่าวงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียนประจำปี 2568 โดยร่วมกับชุมชน องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมด้วยนางการกุละไฮสคเนน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรี นายสุรชัย ลี้สมบูรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี นางสาวชรองรัตน์ แจ้งพเนียด ท้องถิ่นอำเภอโพธาราม นางรินลพี มีฤทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม นายวรวัฒน์น้อยโสภา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พันตำรวจเอกผู้ชง ณรงค์อินทร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจโพธาราม ร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียนประจำปี 2568 เป็นงานประเพณีที่ประชาชนตำบลเจ็ดเสมียนได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้กว่า 100 ปี ในอดีตหลังจากที่ชาวบ้านได้เหน็ดเหนื่อยจากการทำนาเก็บเกี่ยวข้าวเข้ายุงฉางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเทศกาลสงกรานต์ชาวบ้านจะช่วยกันขนทรายจากแม่น้ำมาก่อพระทราย แล้วเดินลัดเลาะทุ่งนาตามหนองตามคลองและเก็บดอกไม้ ได้แก่ดอกทองกวาว ดอกลีลาวดี มาคนละกำสองกำเพื่อมาประดับประดาตกแต่งเกวียนในขบวนแห่ ส่วนดอกไม้ที่เหลือก็จะนำไปสักการะกองผ้าป่า และนำไปปักที่กองพระทราย โดยมีวงมโหรีบรรเลง และเคลื่อนขบวนแห่กองผ้าป่า เดินเลาะไปตามทุ่งนา ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน โดยจุดหมายปลายทางก็คือวัดเจ็ดเสมียน เมื่อถึงวัดเจ็ดเสมียนชาวบ้านจะถวายผ้าป่า และได้มีการละเล่นพื้นบ้านเช่น ลูกช่วง รำมอญซ่อนผ้า การละเล่นเข้าผี ซึ่งการละเล่นของคนไทยเชื้อสายเขมรได้มีการเข้าผีกระด้ง ผีสุ่ม ส่วนบนศาลาการประเรียนของวัดก็จะมีการร้องรำทำเพลง เช่นเพลงเกี่ยวข้าว และเพลงพวงมาลัยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งงานประเพณีการแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย โดยในปัจจุบันได้จัดให้มีขบวนแห่ดอกไม้ ซึ่งจะมีการประกวดรถบุปชาติที่ชุมชนในตำบลเจ็ดเสมียนได้มีการตกแต่ง และประดับประดาด้วยดอกไม้ให้มีความสวยงาม เพื่อร่วมกันในการสืบสานงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ที่จัดให้มีการสืบทอดมาเป็นระยะเวลานาน และเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม ความเสียสละ การมีส่วนร่วมและความสามัคคีในหมู่คณะของคนในชุมชน พร้อมทั้งประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดประเพณีให้คงอยู่คู่กับตำบลเจ็ดเสมียนตลอดไป และเมื่อปีพุทธศักราช 2562 งานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ได้รับการประกาศจากจังหวัดราชบุรีให้เป็นงานประเพณีเฉพาะในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืองานประเพณีท้องถิ่น โดยทางเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนได้ตระหนักถึงความสำคัญ จึงได้จัดงานแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันทำกิจกรรมและเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียน ได้สืบทอดงานประเพณีนี้ไว้ให้กับลูกหลานในรุ่นต่อไป ทางด้านนายเทวันห่วงตระกูลนายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียนได้กล่าวว่า การจัดงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียนในปีนี้ จะจัดขึ้นในวันที่ 18-20 เมษายน 2568 ณ บริเวณวัดเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยภายในงานจะจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ซึ่งในวันศุกร์ที่ 18 เมษายน เป็นการรับชมการแข่งขันพายเรือหัวใบ้ท้ายบอด การประกวดแฟนซีสีเจ็ดเสมียน ชมการแสดงดนตรี การจำหน่ายสินค้าและของดีเจ็ดเสมียน และในวันเสาร์ที่ 19 เมษายน รับชมขบวนแห่รถบุปชาติ ซึ่งเริ่มจากบริเวณสามแยกหนองบางงูเคลื่อนตัวเข้าสู่วัดเจ็ดเสมียน เพื่อประกวดรถบุปชาติชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นจะเป็นพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ และเริ่มการประกวดธิดาดอกไม้ การประกวดนางงอมหัวไชโป๊ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ก็จะจัดให้มีกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ชมการแข่งขันก่อพระเจดีย์ทราย และร่วมรำวงย้อนยุคกันอย่างสนุกสนาน
ครับงานแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์นะครับตำบลเจ็ดเสมียนก็เป็นงานที่นะครับสืบสานนะครับกันมาประมาณ100 กว่าปีนะครับก็นะครับเป็นงานที่เรา ร่วมกันนะครับจัดกันเนี่ย ยาวนานนะครับแล้วก็อยู่ในปฏิทินจังหวัดนะครับท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะครับก็ การแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ของเราก็เป็นการที่ชาวบ้านทำว่างเว้นนะครับจากการทำนาแล้วก็นะครับ ได้นำดอกไม้นะครับดอกไม้ป่าต่างๆเช่นดอกทองกวาวครับดอกลีลาวดีนะครับหรือดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มาประดับนะครับที่เกวียนนะครับสมัยโบราณนะครับแล้วก็ลัดเลาะนะครับตามทุ่งนานะครับลำคลองมาแล้วก็นะครับจุดมุ่งหมายคือวัดเจ็ดเสมียนนะครับที่มาร่วมกันนะครับก่อพระเจดีย์ทรายนะครับแล้วก็ทอดพระป่านะครับก็จะเป็นประเพณีอย่างนี้มายาวนานนะครับก็จะมีการร้องรำทำเพลงนะในสมัยก่อนนะครับแล้วก็จะมีการเข้าผีนะครับการเล่นมอญซ่อนผ้าอะไรต่างๆครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการประกวดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ธิดาดอกไม้นะครับแล้วก็รถบุพชาตินะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ สืบสานมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ เราจะ ทำร่วมกันแบบนี้นะครับนานมาหลายปีแล้วก็ เพื่อความนะครับสามัคคีของตำบลเจ็ดเสมียนซึ่งงานแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์เนี่ยของเราเนี่ยจะจัดท้ายสุดเลยนะครับหลังจาก สงกรานต์ของ ของประเทศเราก็คือ 12 13 14 นะครับของเราก็จะไปอีกอาทิตย์หนึ่งครับก็ประมาณวันที่ 18 19 20 ประมาณนี้โดยประมาณนะครับของทุกๆปีนะครับก็ยังไงนะครับก็เรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะครับก็มาที่ตำบลเจ็ดเสมียนนะครับก็เป็นแห่ดอกไม้เทศกาลที่เราตั้งใจจัดกันนะครับมีของนะครับขายราคาถูกนะครับแล้วก็ของอร่อยครับอย่างเช่น หัวไชโป๊นะครับแล้วก็มะขามเทศมันนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ระลึกของที่ระลึกต่างๆที่นะครับเรานำออกมาขายกันในราคาที่ถูกนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือประชาชนนะครับเข้ามาในตำบลเจ็ดเสมียนของเราครับ
กิจกรรมหรือว่าไฮไลท์ของงานที่อยากจะเชิญชวนประชาชน
กิจกรรมของเรานะครับก็จะมีนะครับวันแรกนะครับก็มีการแข่งขันนะครับเรือหัวใบไทยบอร์ดนะครับ วันที่2นะครับของเราก็จะมีการประกวดนะครับธิดารีไซเคิลนะครับวันที่3นะของเราก็จะมีงานประกวดนะครับนางงอมหัวไชโป๊นะครับแล้วก็ธิดาดอกไม้นะครับแล้วก็ รถบุพชาติครับประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทสร้างสรรค์นะครับแล้วปีนี้ครับมีไฮไลท์นะครับจะมีการประกวดม้าเต้นนะครับซึ่งเป็นจำนวนม้านะครับที่เยอะที่สุดนะครับก็อาจจะมีประมาณสัก100 กว่าตัวนะครับมีหลายคอกรวมตัวกันทั่วนะครับ ของประเทศไทยทุกมุมของประเทศไทยที่มีคอกม้าเต้นเนี่ยครับก็จะมารวมตัวกันที่ ตำบลเจ็ดเสมียนของเราซึ่งเป็นปรากฏการณ์แรกนะครับที่มีจำนวนม้านะครับเยอะที่สุดนะครับในประเทศก็ว่าได้นะครับก็ปีนี้เต็มที่ครับเกี่ยวกับขบวนม้าเรื่องของขบวนม้าเต้นร่วม แห่ครับขบวนในแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์ครับรับรองมาดูครับม้าที่เยอะที่สุดเราก็เก่งที่สุดครับลองมาดูครับ